ตั้งแต่พบกันวันนั้น เอ๊ะเขาถูกไหมเนี่ย เหมือนเพี้ยนป่ะ
โอเคค่ะอันนี้
ดูสิ
ลบ
หนูจะเข้าตั้งแต่พบถูกป่ะ ลองให้ครูฟังสิอ่ะถ้าเกิดว่ามันมาจากไอ้นานาเมื่อกี้
โอเคค่ะเดี๋ยวลอง
รักเธอหมดใจ
นานานา นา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  ตั้งแต่พบกันวันนั้น
อ่าโอเค
ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ ถ้าเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มีอัน
โอเคถ้าเข้าถูกก็ได้ถ้าเข้าถูกก็ไม่มีปัญหา
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะทีนี้ถ้าอยากจะเติมข้างหน้าก็เติมได้อีกนิดนึงแต่อย่า แบบเหมือนทับดนตรีหมดอ่ะให้เขาโดยโซโล่แล้วหนูจะได้หายใจด้วยไม่งั้นก็ต้องโอ้โหอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลย นะ
โอเคค่ะ
แล้วถ้ามันมีอะไรสวยกว่านั้นก็ลองใส่ดู
โอเคขอบคุณค่ะ
จ้า
เชื่อหมอ
เอ็ม นั่นเพิ่งเริ่มปะ เอ็มเพิ่งเสร็จเลยเหรอโอ้แล้วคุณจะได้สอนมานะ
ใช่ สอนหมวยอะเหรอ หนูอยากสอนเอ็ม ครูโรจน์เรียกรวมค่ะอาจารย์ครูโรจน์จะฟัง
เอ้า
พอไหวไหม
เอ็มอยากเรียนอีกไง
อ๋อ รวมแล้วเหรอ
แบบไม่ใช่รวมแต่ว่าแบบร้องให้ครูโรจน์
แบบ โอเคไปร้องให้คุณโรสฟังก่อนเลยเผื่อจะได้ปรับ